อ่ะ อ่ะ feeling มาแล้ว เอามาพูดกัน อืมพูดให้ฟัง feeling มันมาเต็มแล้ว หลังจากที่ ไปรักษาปฐมพยาบาลจากงูกัด แล้วก็มาต่อกัน เรื่องที่เคยติดค้างกันไว้นะ อืม อ่า ที่ว่ามีชาวบ้านไปโห่ขับไล่เจ้าอาวาส ที่มารับรับตำแหน่งเจ้าอาวาสแล้วก็ไปโห่ขับไล่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเจ้าอาวาสนู่นนี่นั่นโห่ร้องขับไล่ชาวบงชาวบ้าน ฟังดีๆอาตมาจะไล่ไปทีละข้อๆฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญาจะเกิดปัญญามากถ้าคนฟังดีๆฟังด้วยไม่มีอคติฟังแบบดีๆเลยพิจารณาแบบลึกๆเลยนะจะไล่ไปทีละนิดทีละนิด ว่าทุกๆวันเนี้ยสังคมทุกวันเนี้ยมันเป็นยังไง แล้วก็พระอะไรอะ อะไรโกงเงินกฐินกระเถินอะไรมีคำว่าโกงด้วย นะ อาตมาจะ มาพูดให้ทั้งสองฝ่ายนะ ฝ่ายฆราวาสแล้วก็ฝ่ายสงฆ์ ฝ่ายโยมกับฝ่ายพระนะ ไม่ได้เข้าข้างใครข้างใดข้างหนึ่งอยู่แล้วอาตมาไม่ได้เข้าข้างอยู่แล้ว อาตมาเป็นกลางๆพระชั่วๆเหี้ยๆกูก็กูก็ด่ากูออกมาด่าอย่างเงี้ย โดยที่ว่า อาตมาก็ไม่ใช่ว่าพระดีกูก็ไม่ได้คนดีไม่ใช่พระดี ปากมันยังไม่ดีเลยแถมยังจนอีกนะ แถมยังจนอีกไม่ได้มีเงิน อ่าสิบล้านร้อยล้านพันล้านเหมือนเขาอืมศรัทธามหาชนหลั่งไหล ญาติโยมศรัทธาเยอะแยะมีรถหรูดูแดเออรถหรู คันแพง คันสวย อ่ารถเบนซ์บีเอ็ม อะไร โรลส์รอย แลมโบกินี่ เหมือนคนอื่น ขนาดน้ำกูยังได้ตักน้ำ น้ำอันนี้ไปใช้ไปฉันเลย น้ำฝายน้ำคลองเนี่ย ธรรมดาอยู่กับธรรมชาติ นะ ปากไม่ดีปากหมาแถมยังจนอีก อืม ไม่ใช่ตัวเองดี แต่กู มาพูดให้ฟัง อืม นะ <coughs> ว่ามันเป็นยังไงกันที่ว่าไปโห่ขับไล่เจ้าวาด ที่รับตำแหน่งใหม่อ่ะ ก่อนก่อนนั้นเขาท่านเป็นอันนี้นะ เป็นรักษาการเจ้าอาวาส <coughs> อืม อืมรักษาการเจ้าอาวาสก็คือยังไม่ถูกแต่งตั้งจากคณะสงฆ์ ยังไม่มีตาตั้งมายังไม่มีเอกสาร อ่าก็คือรอให้มันอ่า รอเอกสารให้มันถูกต้อง ตามกฎหมาย อืมเพื่อจะได้เป็น เจ้าพนักงานของรัฐ เจ้าวาดนี้คือเจ้าพนักงานนะเจ้าพนักงานของรัฐก็คือ อ่า อยู่ใต้การ ปกครองดูแลของรัฐ อืม เป็นรัฐบาลเป็นอะไร ประมาณนั้น อาทิเช่นสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะแต่อะไรที่มันลงท้ายด้วยรัฐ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 เนี่ยมันจะมีอะไรที่มันเป็นคอร์รัปชันอยู่ในนั้นเยอะนะเออ นะคิดว่านะ ไม่รู้จริงเปล่านะ <laughs> เออ อ่ะเอามาเรื่องโยมก่อนพูดฟังของโยมก่อนเพื่ออะไรอาตมาถามไปโห่ไล่โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเจ้าเจ้าว่าไม่เอาอะไร อาตมาไม่รู้หรอกนะได้ยินแต่เขาว่ามาก็ไปดูตามข่าวตามข่าวก็ไปดูได้ อืมว่าไม่พอใจที่เจ้าวาดรูปนี้ อ่า มึงจะไปอะไร ไป เป๊กเหล้าเคล้าซอยจุกูก็ไม่รู้อืมเมา กินเหล้าเมาแล้วก็ สวดศพไม่ได้ อืมสวดมนต์ในงานศพนะ อาตมาก็ไม่รู้ กูก็ไม่กูก็ดูจากข่าวเหมือนกัน เพราะกูยังไม่เห็นด้วยตา พระพุทธเจ้าบอกว่า อย่าเชื่อใครง่ายๆนะถ้ายังไม่เห็นกับตาไม่ได้ฟังกับหูยังไม่ได้กลั่นกรองด้วยปัญญาอย่าเพิ่งไปเชื่อแม้แต่คำสอนของท่านเองท่านก็ยังบอกว่าอย่าไปอย่าเพิ่งไปเชื่อ อย่าเพิ่งมาเชื่อเรา พระพุทธเจ้าบอก เออให้ลองมาปฏิบัติดู ไอ้เชื่อไม่เชื่อนั้นแล้วแต่เลย เออมาปฏิมาปฏิบัติดูก่อนมาดูก่อน อืม แล้วจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันอันนี้ก็แล้วแต่ปัญญา นะท่านไม่ได้บังคับให้เชื่อ แล้วก็เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างก็อย่าเพิ่งไปเชื่อ นะ เออ เออเพื่ออะไรอาตมาถามเพื่ออะไรเพื่ออะไรก่อน โยมต้องการอะไรโยมชาวบ้านนะต้องการอะไร ต้องการอะไรจากพระอืม อาตมาไม่รู้หรอกว่าไม่ชอบกันหรืออะไร นะ อืม ไอ้และไอ้โยมที่ว่ามามามาโห่ไล่น่ะ เป็นโยมที่เข้าวัดทำบุญบ่อย หรือไม่เคยเข้าวัดทำบุญเลยอ่ะสองอย่าง นะ นะ คนที่เข้าวัดทำบุญเป็นประจำกับคนที่ไม่เคยเข้าวัดทำบุญเลย อ่ะ เอาคนที่ไม่เคยเข้าวัดทำบุญเลย ก่อนใช่ไหม ถ้าเป็นโยมที่ไม่เคยเข้าวัดทำบุญเลย แล้วมาโห่ขับไล่กับเขา เพื่ออะไร เออ มึงมาเสือกเรื่องของพระเพื่ออะไรแค่นี้ ในเมื่อบุญมึงก็ไม่เคยทำวัดมึงก็ไม่ค่อยเข้า วงเล็บ เป็นประจำต้องเป็นประจำด้วยนานๆมาทีอันนี้ไม่เกี่ยว มึงต้องการอะไรจากพระพุทธศาสนาไอโยมพวกนั้น นะ เออแค่นี้ถามแค่นี้ นะ เออ เพราะการแต่งตั้งเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ไปทีละสเต็ป อ่าคนที่ไม่ค่อยเข้าวัดทำบุญ ตัดออก เพื่ออะไรเออ นะ มีแต่เปรตทั้งนั้น กับคนที่เข้าวัดทำบุญเป็นประจำปฏิบัติธรรม จำศีลภาวนา เป็นประจำ และมาโห่ขับไล่เขาไอ้ตัวนี้ อาตมาก็อยากจะแย้งว่า นี่หรือคือคนเข้าวัดทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติธรรมจำศีลเป็นประจำสันดานเป็นอย่างนี้เหรอ เอ้ยไม่น่าใช่นะ ถ้าคนเข้าวัดทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรม เป็นประจำจำศีลปฏิบัติภาวนาทานศีลภาวนารู้อยู่แก่ใจ พระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะแก้วอันประเสริฐสามประการเนี่ย นะ เป็นยังไงอะไรยังไงเรื่องปามาสพระปามาสสงฆ์เป็นยังไงมันก็ควรรู้ดีอยู่แก่จิตอยู่แก่ใจก็คงจะไม่มาทำพฤติกรรมอย่างนี้ถ้าคนเข้าวัดทำบุญเป็นประจำ นึกออกไหม ก็จะไม่มีสันดานหยาบๆอย่างนี้ สันดานชั่วๆมาด่าพระมาอะไรพระเนี่ย นะ ส่วนเนี่ยเดี๋ยวเรื่องไอ้ไอ้เรื่องเมาเรื่อง เป๊กเหล้าเขา ซอยจุหรือ จะสวดศพเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแยกเดี๋ยวยังไม่พูดถึงเขาอาจจะไม่ชอบไม่ชอบเออไม่ชอบแล้วมึงมีสิทธิ์อะไรที่จะมาไล่มาไล่มาขับไล่เดี๋ยวเอาไปทีละสเต็ปเออ อ่า ไอ้รวมๆแล้วไม่ว่าจะเป็นคนเข้าวัดทำบุญเป็นประจำหรือไม่ได้เข้าวัดทำบุญเป็นประจำก็ตาม เพื่ออะไรต้องการเพื่ออะไรนะ เพื่ออะไรที่ว่าจะไม่ไม่เอ้าไม่ยอมรับว่าเป็นเจ้าวาดไม่ยอมเรื่องเป็นแหละอ่าเรื่องการแต่งตั้งเจ้าวาดมันเป็นเรื่องของพระเป็นเรื่องของสงฆ์ที่ท่านจะจัดการกันเอง อ่าเห็นไหม เรื่องของพระ เรื่องของสงฆ์เนี่ย ฝ่ายบ้านเมืองเขายังไม่ให้ฝ่ายบ้านเมืองบางส่วน ไม่มายุ่งเลยนะอืมเรื่องพระเรื่องสงฆ์เนี่ย เรื่องข้อกฎหมายกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ย เออมีบางส่วนเท่านั้น นะ เออ แล้วก็เป็นพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า เรื่องสงฆ์ก็ปล่อยให้สงฆ์จัดการกันเอง เพราะพระธรรมวินัยมันครอบคลุมกฎหมายอยู่แล้วถ้าอยู่ในกรอบของพระธรรมวินัยไม่มีการทำผิดกฎหมายแน่นอน ถ้าไม่ทำผิดพระธรรมวินัยนั่นก็หมายความว่าไม่ได้ทำผิดกฎหมายอยู่แล้ว อ่าเพราะพระธรรมวินัยมัน มันครอบคลุมกฎหมายแล้วมันก็สูงสง่ากว่ากฎหมายอยู่แล้วนะถ้าทำตามพระธรรมวินัยนะเหมือนมึงการทำมึงทำตามศีลห้าอย่างเงี้ย เออเห็นไหมแต่กฎหมายมันยังศีลห้ามันยังกฎหมายมันยัง ยังต่ำกว่าพระธรรมวินัยไงมันยังกินเหล้าได้ไม่ผิดกฎหมายนี่กินเหล้าได้ อืมอาจจะมีการทำร้ายชีวิตคนอื่น ได้เอาไปขายตามตลาดตลาดอะไรเงี้ยนี่ก็ไม่ผิดกฎหมายเหมือนแม่ค้าขายปลาแม่ค้าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ผิดกฎหมายแต่มันผิดพระธรรมวินัยผิดศีลเห็นไหมศีลมันเลยสูงกว่ากฎหมาย พระธรรมวินัยนั่นแหละก็คือศีลศีลของพระศีลของเอาศีลห้านี่ง่ายๆศีลของญาติโยมก็อย่างไร เออแต่ถ้าว่ามึงไป ทำร้ายสัตว์ทำร้ายอะไรเนี่ยก็ผิดพระธรรมวินัยผิดศีลแต่มันก็ไม่ผิดกฎหมายใช่ไหมกฎหมายมันจะอยู่ใต้พระธรรมวินัย แต่ถ้ามึงต้องได้ทำตามพระธรรมวินัยนะก็เลยบอกว่าถ้าว่าพระอยู่ตามพระธรรมวินัยเนี่ย พระก็ดูแลกันไป ตามของสงฆ์ นะ ก่อนก็จะอยู่อยู่ภายใต้การดูแลของกฎมหาเถรสมาคม สำนักงานพระพุทธศาสนานี่ก็เพิ่งเกิด นะ เลยเลยมีคำว่าเจ้าอาวาสคือเจ้าพนักงานมันก็เป็นสาเหตุทำให้เจ้าอาวาสทุกวันนี้ ลาออกจากเจ้าอาวาสท่านไม่ได้สึกนะท่านแค่ลาออกจากตำแหน่งของเจ้าอาวาสท่านเบื่อ เบื่อที่จะมารับผิดชอบเรื่องของเงินเรื่องตอนนี้ก็มีกฎอะไรหลายอย่าง เรื่องของการดูแลเงินวัดเงินจะเป็นเงินพระหรือเงินวัดเงินนู่นนี่นั่นเหมือนทุกวันเนี่ย อ่าสาเหตุ เป็นปัญหาแล้วก็ทำให้เกิดเป็นมีวัดร้างเยอะแยะเลยทั่วประเทศไทยเสียดาย สร้างกันมาตั้งกี่ล้าน เออปล่อยเป็นวัดลงวัดร้างพระก็อยู่ไม่ได้ ชาวบ้านก็ชาวบ้านมันมีสันดานอย่างเงี้ย อาตมาก็ยังอยากจะรู้ว่าโยมต้องการอะไร โยมต้องการ อ่าสมมติว่าเออโยมขับไล่ไม่ไม่ชอบเจ้าอาวาสรูปนี้กูต้องการพระอีกรูปหนึ่ง ให้เป็นเจ้าอาวาสแต่กูไม่ต้องการพระรูปนี้กูไม่ชอบมันกูชอบพระอีกรูปหนึ่งคิดแค่นี้ปุ๊บโยมก็ติดอยู่ในบุคคล โยมไปยึดติดอยู่ในบุคคลไม่ได้ยึดติดไม่ได้ยึดติดอยู่ในบุญอยู่ในกุศลไม่รู้คำว่าบุญคำว่ากุศลคำว่าสงฆ์ไม่รู้ คิดแค่นี้ทำวัดเป็นร้อยวัด ทำบุญเป็นร้อยวัดก็ไม่ได้บุญ เพราะใจมึงอคติไปแล้วนะ และทำไม โยมสมมติโยมมีครูบาอาจารย์อยู่รูปหนึ่งอยู่ในวัดเดียวกันเนี่ย โยมอยากให้ครูบาอาจารย์ของเจ้าของของของที่โยมชอบอ่ะเป็นเจ้าอาวาส หรืออะไรก็ตามแต่ อ่า และอีกและไม่ได้เป็นเจ้าอาวาส ดันไปเอาอีกรูปหนึ่งเป็นเจ้าอาวาส โยมแต่โยมศรัทธาครูบาอาจารย์อีกรูปนี้อยากจะถามว่าครูบาอาจารย์ของโยมมันดียังไง เขาสอนดีเหรอหรือหน้าตาดี หรือผิวพรรณดีหล่อเหลาเอาการหรือเงินดีหรือรวยดีหรืออะไรมันดียังไงไอไอไอครูบาอาจารย์โยมเนี่ยบอกมาสิ ถ้าครูบาอาจารย์โยมดี ก็คงไม่มีลูกศิษย์ชั่วๆเหมือนโยมหรอกมั้งก็คงเทศนาธรรมให้โยมโยมคงมีสันดานที่ดีกว่านี้ อ่าถ้าครูบาอาจารย์โยมดี ถ้าดีจริง ลูกศิษย์คงไม่มีสันดานอย่างนี้ที่มามาหัวขับไล่พระขับไล่สงฆ์ อ่าสันดานเลว โยมไม่คงไม่มีสันดานเร็วๆอย่างนี้ เออนะ เออถ้าว่า เออและถ้าว่า ครูบาอาจารย์ของโยมได้เป็นเจ้าอาวาสขึ้นมาจริงๆมันจะทำให้โยมสันดานดีกว่านี้ไหมอ่าลองคิดดู โยมจะมีปัญญามากขึ้นกว่านี้ไหม เพราะฉะนั้นแล้วใครจะเป็นเจ้าอาวาสหรือไม่เป็นเจ้าอาวาส มันมันสามารถทำให้โยมมีปัญญาและมีสันดานที่ดีขึ้นกว่านี้ไหมถ้า ลองลองคิดดู อืมใครจะเป็นเจ้าวาดหรือไม่เป็นเจ้าวาดมันก็ไม่มีผลนี่ ในเมื่อสันดานมึงยังเป็นอย่างนี้ และบอกว่าเข้าวัดเข้าวาทำบุญสุนทานฟังเทศน์ฟังธรรมจำศีลภาวนาเป็นปกติ บ่อยครั้ง เข้าวัดบ่อยทำบุญบ่อย และสันดานเป็นอย่างนี้เนี่ยนะนี่เหรอเขาเรียกว่าคนเข้าวัดทำบุญบ่อย เออ <laughs> ไอ้ไอ้นี่มันเข้าวัดไม่ได้หาอะไรเลยนี่หว่า เออ เข้าวัดแต่ไม่รู้จักวัดคืออะไร ก่อนเข้าวัดต้องรู้ว่าวัดคืออะไรก่อน ไปทำบุญก็ต้องรู้ว่าบุญคืออะไรก่อน และการทำบุญต้องรู้ว่าการทำบุญคืออะไรอีก ถ้าอยากรู้ก็ดูในช่องของอาตมาเนี่ยกลับไปดู เทศให้ฟังบ่อยแล้วกูขี้เกียจพูดคำเดิมๆเนี่ย เออในเมื่อมึงไปทำบุญมึงไม่รู้ว่าบุญคืออะไรมึงจะไปทำทำหาอะไร ฮะ ไปจำศีลภาวนาเพื่ออะไร มึงไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรมึงอย่าไปทำ ไปทำทำไปทำมันก็ไม่ได้อะไร นะ เออ และอะไรอีก โอ้ยมาพูดแล้ว เริ่มจะมืดๆเพราะมาพูดตอนเย็นเริ่มจะมืดอีกแล้วโอ้ยพูดแข่งกับเวลาเนี่ย เออ อ่า เรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องเงินเรื่องทองเห็นไปอะไรอ่ะไป ไปไปร้องเรียนไปว่าเจ้าอาวงอาวาสหรือไปว่าอะไรเขาโกงเงินกระถงกฐิน มึงยังไม่รู้ว่ากฐินคืออะไรเลย นะ เออ ถ้าบอกว่าพระโกงเงินกฐินอมเงินกฐินมึงเอาเงินไปถวายพระทำไมกูถามหน่อยดิ ถ้ามึงรู้คำว่ากฐินปุ๊บมึงจะไม่เอาเงินไปถวายพระตั้งแต่แรก กฐินมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระ ก็มึงเสือกเอาเงินไปถวายพระทำไมเล่า และพระก็โกงไปแล้วก็เสือกมาเดือดร้อนอีกอันนี้ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามึงไม่รู้จักการ ทำบุญตั้งแต่แรกไม่รู้จักการทำบุญตั้งแต่แรกจุดเริ่มต้นไม่รู้จักการทานจาคะการสละมึงยังไม่รู้ เออทำบุญและทำให้เราเดือดร้อน เดือดร้อนเพราะว่าพระอมเงินวัด ไปนู่นนี่นั่นมึงอย่าทำบุญกูบอกก่อนไง อย่าไปทำสิทำทำหาอะไรเราบุญน่ะ ในเมื่อทำแล้ว ทำทำแล้วมันทำให้ตัวเองและผู้อื่นเดือดร้อนอย่าไปทำแล้วก็ถามไปอีกว่าเดือดร้อนอะไร เงินวัดมันมันมาเกี่ยวอะไรกับชีวิตประจำวันของเราแค่นั้น เออ มันเกี่ยวอะไรกับการดำรงชีวิตของมึงไอ้เงินวัดที่มึงทำบุญไปเนี่ย หรือว่ามึงมีอะไรนอกในกับวัด หรือมีผลประโยชน์กันก็เหมือนกับการที่ทำไมมึงต้องไปชอบครูบาอาจารย์ของมึงอยากให้ครูบาอาจารย์ของมึงไปเป็นเจ้าวาด และอีกรูปหนึ่งกูไม่ชอบมัน กูเลยไม่ให้ไปเป็นเจ้าวาด เออชอบมันเพราะอะไรเพราะมีผลประโยชน์ด้วยกันหรือเปล่า <coughs> เออ อ่า เพราะว่ารักพระพุทธศาสนาเหรอ เออต้องการปกป้องพระพุทธศาสนาเหรอ ถ้าคิดว่าปกป้องพระพุทธศาสนา และตอนก่อนก่อนที่เขาจะมาเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยเป็นเป็นรักษาการเจ้าอาวาสอยู่นั่นมึงทำไมมึงมาไม่ไปไป ถ้ามึงรักพระพุทธศาสนาจริงมึงควรที่จะไป อะไรอ่ะไปตักเตือนท่าน ก่อนหน้านั้น ไปตักเตือนท่านดีๆนี่แหละมันเป็นสิทธิ์ของเราเราเป็นพุทธบริษัทสี ท่านเออไปพูดกับท่านดีๆท่านอย่างนี้มันไม่ถูกนะนู่นนี่นี่นั่นมันไม่ถูกถ้าท่าน กินเหล้าอย่างที่โยมว่าจริงๆนะกินเหล้าเมาจริงๆ ไอ้เรื่องสวดศพหาเหวอะไรนี่อีก เออก็ไปตักเตือนท่านก็ได้ก่อนที่ท่านจะมาเป็นเจ้าวาด เออทำไมมึงต้องปล่อยให้อยู่งั้น นะ เออ จริงๆแล้วถ้าว่ามันเป็นอย่างที่โยมพูดจริงมันก็ไม่สมควรที่จะเป็นพระด้วยซ้ำไม่ใช่แค่เจ้าอาวาสไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องเป็นพระไม่ไม่สมควรที่จะเป็นพระด้วย เข้าใจไหม ไปตักเตือนตั้งแต่แรกสิ ตักเตือนตั้งแต่ตอนโยมรู้ว่าเออมันเมา ก็ไปตักเตือนท่าน หน้าที่ของพุทธบริษัทสี่มีอะไร พูดบ่อยแล้วขี้เกียจพูดไปหาฟังเอาเอง แต่ถ้าว่าสันดานอย่างเงี้ยมันไม่สมควรใช้คำว่าพุทธบริษัทสี่หรอก ไม่สมควรใช้คำว่าเข้าวัดบ่อยหรอก <coughs> เออ นะมโหขับไล่อะไรอย่างเงี้ยปรามาสสงฆ์ นะและทุกวันเนี้ยมึงไปปรามาสพระท่านเนี่ยพระท่าน พระท่านจะผิดจะชั่ว มันเป็นกฎที่สงฆ์จะ มึงก็ไปบอกพระที่ท่านผู้ใหญ่กว่าก็ได้ มันเป็นเรื่องของสงฆ์ที่จะ ที่จะปกครองกันที่จะลงโทษกันเองถ้ามันไม่ได้ถึงขั้นขั้นไม่ถึงขั้นปาราชิก ปาราชิกสี่มีอะไรปาราชิกมีอยู่สี่ข้อไปหาดูพูดบ่อยและเบื่อ นะ ปาราชิกคือการขาดจากความเป็นพระอันนั้นมึงปามาสได้เต็มที่ไม่ได้ใช้คำว่าปามาสมึงด่าได้เต็มที่เลยถ้ามันทำผิดปาราชิกอ่ะ เออ เหมือนพระไปนอนกับสีกงสีกามึงด่าเลยแต่ถ้าว่าพระแค่กินเหล้านี่มันไม่ถึงปาราชิกนะ อันเนี้ยโทษอย่างเงี้ยมันแต่มันเป็นโลกาวัชชะกูรับไม่ได้พระกินเหล้าเออ เห็นไหม ทุกวันเนี้ยเหมือนจะโลกาวัชชะแม่งจะร้ายแรงกว่าปาราชิกอีก เออพระอวดอุตริเยอะแยะ เออ มึงเสือกไป ศรัทธาสาธุ อวดเอาเฉพาะว่าอวดคุณวิเศษพระรูปไหนมีคุณวิเศษ หรือว่าจะออกมาพูดว่าเอออาตมาสามารถนี่นะ รู้ จิตใจคนโน่นนี่นั่นนะ เออแค่รู้แค่ไปอวดตัวว่าตัวเองวิเศษเนี่ยแต่โยมเสือกไปศรัทธาทั้งทั้งที่มันผิดปาราชิก สาธุศรัทธาเนี่ยผิดปาราชิกขาดจากความเป็นพระแล้วนะ แต่ส่วนเรื่องกินเหล้า มันไม่ถึงขนาดมันไม่ถึงขั้นปาราชิกมึงเสือกไปโห่ขับไล่พระเอ้ามึงคิดดูอ่ะทุกวันเนี่ย คราวนี้ มาพูดถึงเรื่อง พระถ้าพระท่านยังไม่ได้ปาราชิกท่านก็ยังเป็นพระเป็นสงฆ์อยู่ โยมอย่าเพิ่งไปปามาสท่านอันนี้ก็เคยบอกไปแล้ว ชีวิตโยมมันจะหาความเจริญไม่ได้กูเคยเห็นมากับตาก็เลยกล้าพูด บางคนเนี่ยกูเห็นตายคาตาเลยนะ กูเป็นคนไปสวดศพให้ด้วยซ้ำ <coughs> เออ เพราะฉะนั้นเรื่องไอ้พวกนี้ทีแรกอาตมาไม่ไม่ได้เชื่อเคยพูดให้ฟังแล้ว มันเห็นมากับตาทุกอย่างเคยเลยกล้ามาพูดให้ฟัง อย่าเพิ่งไปปามาสถ้าท่านพระท่านยังไม่ได้ขาดจากการเป็นพระ โยมมีหน้าที่คือโยมไปตักเตือนท่าน ถ้าเห็นพระท่านทำผิดอย่างนั้นแล้วไปตักเตือนท่านถ้าไปตักเตือนท่านแล้วก็บอกพระผู้ใหญ่ไปอะไรเขาจะไปลงโทษจัดการกันเอง จะไปจะไปอะไรอ่ะ จะไปอยู่ปริวงปริวาสหรือจะไปปลงอาบัติหรืออะไรท่านมีกฎมีเกณฑ์ของท่าน เรื่องของพระของสงฆ์ก็เหมือนการแต่งตั้งเจ้าวาดเนี่ยมันเป็นเรื่องของพระเรื่องของพระดูแลกันโยมไม่ต้องไปเสือกไม่ต้องไปไปไปขับลงขับไล่อะไรหรอก ไม่ต้องไปยุ่งในเรื่องของพระของสงฆ์เราไม่พอใจเราก็ไม่ต้องไปทำบุญแค่นั้นเอง เพราะในเมื่อใจเรามันเกิดความไม่พอใจแล้วมึงจะไปทำบุญวัดนี้เห็นไหมเราสามารถมีอยู่คำคำหนึ่งว่าเราสามารถเลือกได้นี่เราไม่ศรัทธา วัด วัดนี้เราไปทำบุญอีกวัดอื่นคิดแค่นี้ก็ไม่ต้องไปศรัทธาไม่ต้องไปทำบุญวัดไหนแล้ว ใจเรามันเกิดความของมองของหมองมัวเกิดความขุ่นมัวในจิตในใจแล้วมึงจะไปทำบุญเป็นร้อยวัดมึงก็ไม่ได้บุญ เออเพราะว่ามึงยังสละใจตรงนี้มึงยังขุ่นมัวอยู่ เออ มีทางเดียวถ้าว่ามึงอยากจะ เข้ามาสู่หนทางแห่งพระพุทธศาสนาไปวัดที่ท่านประพฤติปฏิบัติปฏิบัติขัดเกลาใจก่อนให้ใจมันสะอาดก่อนแล้วค่อยมาทำทาน อันนี้โอเค เออ หรือ จะเปลี่ยนศาสนาไปเลยไม่นับถือศาสนาอันนี้ดี ไม่ต้องนับถือศาสนาไงเพราะใจเรามึงไม่ได้อยู่ในศาสนาแล้วไม่ได้อยู่ในคำสอนแล้ว เสือกไปศรัทธานู่น <coughs> พระพวกทำเครื่องรางของขลังพระทำพระเหรียญโน่นนี่นั่น เออหลงงมงายมั่วไร้สาระเอาเงินไปโถมไปเทให้พระให้วัดพอพระรวยพระดังพระรวยแล้ว ก็เกิดอิจฉาพระ แล้วก็มีคดงคดีความนู่นนี่นั่น อะไรของพวกมึงวะ เออ ใช่ไหม นี่พูดให้ฟัง เออและอะไรอีก เออเริ่มมืดไปเรื่อยๆเอาเดี๋ยวเดี๋ยวพูดยังไม่จบ เออ เราสามารถเลือกได้ อะไรอ่ะถ้าเลือกพระเลือกเจ้าเลือกวัดเลือกวา มึงจะไปทำบุญวัดอื่นมึงก็ไม่ได้บุญ เพราะว่าใจมึง มันมันเกิดจากจิตจากใจมันเกิดจากเจตนานะคำว่าบุญเนี่ย เออ เออมีหน้าที่ของโยมอย่างเดียวถ้าเห็นพระทำผิดโยมเข้าไปตักเตือนท่านดีๆไปบอกท่านถ้ามันทำไม่ได้ก็สึกไปแค่นั้นเอง บอกท่านดีไม่จำเป็นต้องไปโห่ร้องเขาเลยเย่เย่เย่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเพื่ออะไรกูอยากถามนี่เพื่ออะไร เออเพื่ออะไรวะ เออสันดานเลวสันดานดานสาม มึงจะหากินไม่ขึ้นนะ ตกต่ำนะชีวิตมึงถึงแก่ชิบหายวิบัติเลยนะเอาจริงเพราะท่านยังเป็นพระอยู่ <coughs> นะเออ อ่า อ่ะ มาถึงเรื่องถ้าว่าพระท่านทำผิดอย่างที่โยมพูดว่ามาจริงใช่ไหม สมมติว่ามึงกินเหล้า หรืออะไรสวดงานศพงานศพ ไม่ได้กินเหล้าเมาจนสวดศพไม่ได้หรืออะไรน่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงหน้าที่ของโยมคือไปตักเตือนท่าน ถ้ารักพระพุทธศาสนาจริงไปตักเตือนท่านหรือบอกพระผู้ใหญ่ ในวัดไหนก็ได้ ไปตักเตือนท่านถ้าไม่กล้าไปตักเตือนจริงๆก็บอกพระที่ใหญ่กว่าไปตักเตือนว่านี่นะพระท่านเป็นอย่างนี้มันเป็นเรื่องของพระ เราเป็นพุทธบริษัทสี่เราสามารถทำได้ไปตักเตือนท่านดีๆไม่จำเป็นต้องไปโห่ร้องไม่จำเป็นต้องไปเก็บไว้ในใจ อ่าพอถึงเวลาจะเป็นเจ้าวาดแล้วมึงค่อยลุกขึ้นมาเฮอมึงควรจะทำก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่เป็นเจ้าวาดเออ เออ ทำไมเป็นเจ้าวาดมันเป็นยังไง เออหรือกูชอบพระองค์หนึ่งอย่างที่พูดว่าอย่างที่พูดมาถ้ามึงไม่มี <coughs> มีอะไรผลประโยชน์ร่วมกันอ่ะอืมชอบพระอีกรูปหนึ่งกูอยากให้อีกรูปหนึ่งเป็น และเป็นเจ้าวาดกับไม่เป็นเจ้าวาดมัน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 แตกต่างกันยังไง เออมันทำให้สันดานมึงดีขึ้นเหรอเออกูอยากรู้ดิหรือว่า อีกรูปหนึ่งได้เป็นกูกูมีผลประโยชน์กับอีกรูปหนึ่ง กูก็ไม่รู้ นะ เออ <coughs> อืม เจ้าวาด ลาออกเหมือนหลวงพ่อปามเออหลวงปู่ปาโมทท่านก็ลาออกแล้ว นะจากเจ้าวาดท่านเบื่อไง นี่แหละการเป็นเจ้าวาดมันเหมือนไปถูกกักขังนะอยากไปไหนก็ไม่ได้ไปนะครับว่าเจ้าวาดเนี่ย เออเดี๋ยวคณะสงฆ์ก็มีหนังสือมา ให้เข้าอบรมเข้าประชุมเข้านู่นเข้านี่แม่งทั้งวันน่ะนะ งานสงฆ์เนี่ยมันมันมันอันนี้แหละอาตมาเลยหนีมา อยู่อยู่ในป่าในดง และทุกวันนี้ก็เรื่องเงินเรื่องนั่นเรื่องนี้ เออถ้าทำบุญไปแล้วโยมไม่รู้จักคำว่าบุญคำว่าทานคำว่าอะไรอย่าอย่าไปทำบุญยังไม่รู้จักว่าบุญกฐินบุญพระป่าคืออะไรอย่าไปทำบุญอย่าไปทำถ้าทำมันเดือดร้อน เออ พระโกงเงินงงเงินวงเงินวัดโกงเงินอะไรมันเดือดร้อนอย่าไปทำไม่ต้องไปทำ ถ้าทำแล้วเดือดร้อนไม่ต้องไปทำเออกูบอกแล้วไงไม่ต้องไปทำ ทำน้ำหาอะไรเหรอทำแล้วมันเดือดร้อน เออ และเออมาย้อนมา ถ้าว่ากินเหล้าอะไรจริงใช่ไหมหน้าที่เดียวคือไปตักเตือนท่าน และอยากถามว่าไอ้สวดศพเนี่ย พระสวดศพไม่ได้เมาสวดศพไม่ได้ สวดได้ไม่ได้ มันเกี่ยวกับพระสวดเหรอ และศพเนี่ยพระเป็นคนเผาศพให้มึงเหรอ ถามก่อนสัปเหร่อไม่ใช่เหรอเป็นคนเผาศพอ่ะ พระจะสวดได้หรือสวดไม่ได้คนไหนเป็นคนจุดไฟแช็กหรือคนไหนเป็นคนมันจะทุกวันนี้มันเผาด้วยระบบอะไรก็ไม่รู้ สัปเหร่อไม่ใช่เหรอเป็นคนเผา <coughs> เออ เออ เสียดายซอง ที่จะไปถวายพระพระมานั่งสวดโอ้ยนั่งสวดสบายเลยกุศลธรรมะกุศลธรรมะ สวดสบายเลย กูว่าเอาเงินเงินที่ใส่ซองให้พระเนี่ยไปให้สัปเหร่อเขาไม่ดีกว่าเหรอให้คนร่วมงานคนที่มาช่วยงานศพน่ะ เอาเงินใส่ซองพระน่ะไปให้พวกนี้ดีกว่า เขามีประโยชน์กว่าพระอีก เพราะฉะนั้นแล้วพระจะสวดหรือไม่สวด มันไม่ใช่ปัญหาเลย เพราะโยมเข้าใจว่าพระสวดงานศพเพื่ออะไร อ่ะมันจะแยกออกมาว่าพระสวดได้กับพระสวดไม่ได้สวดได้ กับไอเอ กับสวดได้กับสวดไม่ได้ใช่ไหมสวดไม่ได้มันเกี่ยวอะไรมันเผาศพมันจะเผาศพไม่ได้หรือจุดไฟแช็กไม่ติดเหรอหรือไง <coughs> อ่ะถ้าว่าพระสวดศพได้เหมือนทุกวันนี้ปกติพระท่านก็สวดได้อยู่แล้วแหละกุศลธรรมาแล้วน่ะ อ่าพระสวดได้แล้วยังไง แล้วพระสวดได้มันทำให้โยมเกิดปัญญาหรือโยมฟังออกหรือกับพระบาลีอ่ะอ่า เออ อ่านะ อ่า อันนี้จาวตาสร้างคาราอุปาทวยธรรมมึงฟังออกเหรอ และสวดได้มันทำให้โยมฉลาดขึ้นหรือเกิดปัญญาขึ้นเหรอ เออ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงมันทำให้โยมเกิดปัญญาจริงโยมทำให้โยมฉลาดขึ้นจริงโยมคงไม่มีสันดานอย่างนี้หรอก สันดานที่จะมา ขับไล่พระอะไรอย่างนี้โยมคงสันดานดีกว่านี้ เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับโยมเลยไอ้พระที่ไปสวดเนี่ยเพราะโยมฟังไม่ออก เข้าใจไหม ในเมื่อโยมฟังไม่ออกแล้วไปสวดมันจะได้ประโยชน์หาอะไร เออและศพมันจะเผาได้ไม่ได้มันไม่ได้อยู่ที่พระมันอยู่ที่สัปเหร่อ เออ พระมาสวดนี่มันก็เป็นพิธีกรรมและคำว่าพิธีกรรมเนี่ยมันก็ไม่มีในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเรื่องพิธีกรรม เข้าใจไหม เออเสียดายเงินที่มึงไปใส่ซองให้พระด้วยกูก็สงเสียดายแทนเอาเงินเนี่ยไปให้สัปเหร่อดีกว่า เออพูดให้ฟัง อ่า จบหรือยังมันมืดแล้ว อันนี้เป็นฝั่งของ ฆราวาสญาติโยม อ่าที่บอกที่อาตมาบอกว่าอาตมาอยู่เป็นกลางอาตมาไม่เข้าข้างใครเอามาพูดของพระบ้าง เป็นพูดของพระบ้าง ถ้ามึงเอาฝั่งของพระเลยนะถ้าท่าน ทำตัวอย่างที่โยมเขาว่ามาจริงๆ ท่านไปกินเหล้า หรือ ไปทำอะไรที่มันเสื่อมเสียที่โยมทำให้โยมเขาไม่ชอบอ่ะ จริงๆ ถ้าไม่ใช่ว่าท่านไม่สมควรเป็นเจ้าวาดนะท่านไม่สมควรเป็นพระด้วยซ้ำ มีอย่างเดียวก็คือสึกไป สึกไปในเมื่อมึงเป็นพระไม่ได้ก็สึกไป แค่นี้ พระบอกแค่นี้ไม่มีอะไรยืดเยื้อกว่านี้ เป็นพระไม่ได้สึกออกไป สุดโสสังนวเตปัญญังฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญาขอเจริญพรมืดและเข้ากุฏิก่อน